คุณแม่
สวัสดีพี่น้องครับผมทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับแฟนเพลงหมอลำเสียงวิหกนพศกรครับตอนนี้อยู่กับบ่าวเบิร์ดนครินทร์นะพี่น้องเด้อ พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเบิร์ดนำเด้อครับพี่น้องครับผมทักทายพี่น้องทางบ้านสู้กูสุขคนครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมคืนนี้ครับลูกหลานหมอลำเสียงวิหกนพศกรครับทำการแสดงอยู่ที่วัดนายาวครับพี่น้องตำบลท่ากระดานพี่น้องอำเภอสนามชัยเขตครับพี่น้องฉะเชิงเทราคืนนี้พบพอกับลูกหลานหมอลำเสียงเมืองนพศกรนะพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวป้าพี่น้องยางเลาะเบิงบรรยากาศเวทีเฮาพี่น้องตอนนี้เวทีเฮา
ก็ยี่สิบไร่ไร่ละ
กำลังขึ้นเวทีนะครับผมแป่นบ่ทันปู่พี่น้องรถแป่นบ่ทันมาครับผม
ไร่แล้วป้าดำ
พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
แม่เนาะ
เดี๋ยวป้าพี่น้องยางเลาะเบิงครับผม
ใหญ่
สวัสดีค่ะลูกสวัสดีแม่ครับผมสวัสดีแม่ด้วยครับผม
หลวงพ่อไปแล้วก็เกิด
ตอนนี้บาเบิร์ดสิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศเทิงหานพี่น้องผู้นาพี่น้องนาหานเฮา
มามาเป็นเจ้า
แม่แม่เฮามาปูสาดปูเสื้อนั่งถ่ายแล้วครับผม
เดี๋ยวมาเขียนชื่อให้แม่ใหญ่หน่อยแม่ใหญ่เขียนชื่อได้ไหม
แชร์แล้วขอบพระคุณนะครับผม ตอนนี้เวทีเฮายังบ่ทันแล้วครับพี่น้อง
เขียนไม่ได้เขียนให้แม่ใหญ่หน่อย
กำลังรอรถแป้นนะครับผมรถรถแป้นเวทีกำลังเดินทางมาครับพี่น้อง
เนาะยี่สิบไร่นะแม่นะตกกินตกทานกันจะแม่เนาะ
รถแป้นเวทีเฮาอย่างแตกครับผมกำลังเดินทางมานะครับผม
จากใส่ไหนเลยตกกินตกตังตกตังบริจาค เออเนาะเอาปัจจัยใส่
วันนี้มีแม่แม่ทางกทมมาด้วยนะครับผมพี่น้องทางกรุงเทพก็มาพี่น้องพูนะ
นั่นแหละจ้ะ เขียนชื่อไปเลย เนาะแม่ใหญ่เดี๋ยวผมช่วยนะแม่นะ
แม่ต๊อกสายไหมนะครับผมแม่แม่ทางกรุงเทพก็มา ลูกเบิร์ดท่านรองไปในราคาท่านรองไม่สบายนะครับผมท่านรองไม่สบายเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้เสียหมดทุกคนขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณพี่น้องหลายเด้อครับผมเมื่อนี้ครับผมวัดนายาวตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผมพบพอกับลูกหลานหมอลำเสียงหูนพศกรนะพี่น้องเด้อ แม่แม่ทางกทมมาถึงแล้วนะครับผมปุ่นนะพี่น้อง เมื่อนี้ไม่มีไลฟ์สดครับพี่น้องครับผมไลฟ์สดมีอีกที่ประมาณที่ยิบเก่าเด้อครับพี่น้องนะฮะน้องอีพอยแม่มาปูมาปูสาดปูเสื้อจะว่าเต็มแล้วพี่น้อง
ถือใบโฉนดเป็นใบโรงทานเข้า
คืนนี้หน้างานเก็บบัตรนะครับผมแต่ว่าบาวเบิร์ดยังบ่รู้ว่าหน้างาน
ทุกอาวาส
เก็บบัตรจักบาทพี่น้องแต่ว่าคืนนี้เก็บบัตรนะครับผม
แม่ ถ้าเขียนชื่อได้เขียนเลยนะแม่นะ
เป็นงาน ฝังลูกนิมิตนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวถ้าเขียนไม่ได้ก็ให้คณะกรรมการแต่แม่เอาไปรู้ชื่อก็เขียนไปเลยแล้วก็รู้สักตัง
พรุ่งนี้เดินทางไปอุบลราชธานีไกลมากนะลูกครับผมพรุ่งนี้เป็นวันพักแรมนะครับผมพักเดินทางมือหนึ่งครับพี่น้อง
เออจะได้ไม่ เสียเวลานะทุกกับแม่หน่อยนะ
วันนี้มีไลฟ์สดไหมครับไม่มีบ่มีครับพี่ผม
ประหยัดเนาะ
วันนี้ไม่มีไลฟ์สดนะครับผม
เออเขียนในโลกแล้วกัน
เมื่อนี้บ่มีไลฟ์สดด้วยพี่น้องเด้อเดี๋ยวบ่เบิร์ดให้พี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศจะเข้าเกินพี่น้อง
วัดมาวัดมาชม
นะครับผมบรรยากาศหลังเวทีตอนนี้นะครับผมเมื่อนี้เป็นคีดินพี่น้อง ใช่แล้วจ้าขอบพระคุณแม่ครับผมขอบพระคุณอีแม่นะครับผม บรรยากาศหลังงานเฮ้าตอนนี้นะครับผม
เขียนชื่อไปแล้วต่อตามที่
นี่ครับผม
แล้วก็เรียบร้อย
เต้นกับบ้านกลางนี่พี่น้อง รถรถรถยางแตกว่าสันพี่น้อง
ที่ดินก็นะ
นี่
ที่ดินก็ไร่ละหนึ่งบาทหนึ่งร้อยไร่
นี่เป็นส่วนของพื้นที่ของเต็นท์ costume นะครับผม
ป้ายันเป็นลูกนิมิตของหลวงพ่อ ป้ายัน
พี่ๆที่ไม่ที่บริการนั่งรอนะครับผมนั่งรอขึ้นเวทีนะครับผม
รับกันไว้ ไปบูชากัน
ครับผมมือพักแรมครับมือเดินทางไก่ก็เลยบางพักแรมมือหนึ่งครับผม
วันนี้หลวงพ่อ แล้วเราทำทำร้อยไร่แต่แต่ไม่มาแต่ว่านะ
จะได้ไม่เลี่ยงรีบนะครับผมพรุ่งนี้เดินทางไปอยู่ที่อำเภอน้ำขุ่นนะครับผมแมันบบูพี่น้อง
แต่แต่ว่านะ ได้บูชากัน เนาะวันนี้ก็ขอที่เลยจากของคุณพ่อคุณแม่
ถ้าจำว่าผิดนะครับผม อีหลาน้อยเขามาเรียงรูก
ผ้าไตรจีวรอยู่ขวามือท่านนะแม่นะเท่าไหร่ก็หย่อนลงไปจ้ะ
อีหลาน้อย น่าจะมาละครับผม
ร่วมกันเป็นเจ้าภาพบวชนาคอยู่กับหลวงพ่อกันเนาะศรัทธามากศรัทธาน้อยวันนี้เราทำกันตามศรัทธาวันนี้เราจะไม่มีการบังคับเนาะแต่ว่าแต่ก็สามารถ
พี่เพื่อนถาคืนห้าพี่น้อง
มีน้อย
ถาคืนเวทีนะครับผมเนี่ย
เราก็ทำไปตามน้อยวันนี้จะน้อยจะมากเราค่อยๆทำค่อยๆสร้างไปช้าไปนานเดี๋ยวบุญกุศล
เอา อะไร
ของเราก็จะเยอะขึ้นมาเองจ้ะเนาะจะไม่มีใครมายื้อมาแย่งมาแบ่งของเราไปได้
ฮะ ไปใส่ โอ้ย
บุญกุศลเรายิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ก็ยิ่งมีคุณแม่บ้านนี้เป็นเจ้าภาพที่ทำพระคุณพอวันนี้วันแม่ก่อนเข้าอุโบสถ
ไปใส่ จ้า พระเอกแม็ก นี่ครับพี่น้องบรรยากาศ
โบสถจะรอ
พาพี่น้องยางเมืองจะเข้าหนึ่งก่อนครับผม
ถ้าทำอะไรได้ก็ทำไปเลยเดี๋ยวก็ออกมาทำปัจจัยตรงนี้
เดี๋ยวพาพี่น้องเซอร์เว่นอาหารก่อนพี่น้อง อันนี้เป็นส่วนของรถรางนะครับผมรถรางกับลงล่างทางหนีพี่น้องเต้นศิลปินก็ทางหนีพี่น้องปุ่นนะ
จะได้จากพระวัดมาหลวงพ่อเราก็ทำไว้
เต้นอ๋อไอ้ตอนนั้นพี่น้องเต้นอีหลาหน่อยนะครับผม
เออที่ลายที่ไหนที่ไหนออก
ทางนี้จะเป็นรถพี่ออสบุญจรินนะครับผมรถพี่ออสบุญจรินพี่น้อง
เนาะอยู่รอบๆโบสถ์ ก็อยู่ให้รอบๆโบสถ์เลย
อันนี้ไปเต้นอีหลาหน่อยพี่น้องนั่นเห็นบ่ครับพี่น้องเต้นสีแดง
ทำกันให้ครบโบสถ์กันให้ทั่ว
อะอายว่าสัตว์
ไม่ว่าจะเป็นกองบุญสังฆทานอาหารที่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้สู่ตาแม่ยายของเรา
นี่ บรรยากาศล้างหานเฮ้าพี่น้อง เครื่องนึงเดินปูนเครื่องนึงเดินดินแดงพี่น้องปุ่นนะ
ที่ท่านล่วงลับไปแล้ว
หลังเวทีกว้างมากนะครับผมวันนี้
ท่านตกอยู่ในที่ทุกข์ก็ขอให้ท่านพ้นทุกข์ท่านอยู่ในที่สุขก็ขอให้สุข
รับแดนเซอร์ชายไหมครับผมรับครับผม ติดต่อได้ที่
สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ญาติมิตร
ที่พบนารีจันทร์นะครับผมเฟซบุ๊กภาษาอังกฤษนะครับผม
ของเรา ตรงนี้ก็ตามกำลังบุญของท่านจาก
พาพี่น้องเบิ้งหนาหานจะเข้าครับผมเดี๋ยวบาเบิร์พาพี่น้องเบิ้งว่ามือนี้เพิ่นเก็บบาทจักบาทเด้อพี่น้องเด้อ
สังฆทาน เนาะก็จะมีตักบาตรพระประจำวันตักบาตรพระร้อยแปด
ตามมานะครับตามมาเด้อมื้อนี้ครับผมวัดนายาวตำบลท่ากระดาน
แล้วก็มีโลงศพ แล้วก็มี
อำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราพี่น้อง
สิบสองราศีแก้ปีชง วันนี้ชงหรือไม่ชงเราก็ไปทำกันไว้จ้ะ
พบพอกับลูกหลานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะพี่น้องเด้อคารวานข้อมวลข้อมซืนมาห่อเจ้าถึงแล้วขึ้นนี่พี่น้องสนามชัยเขตพี่น้องท่ากระดานวัดนายาวพี่น้องฉะเชิงเทรา
เนาะเพราะหาทางไว้มันไม่มาเตือนเราหรอกนะ มันไม่มาเตือนไม่ เหมือนโทรศัพท์มันจะคอยบอกเราเลยยอดเงิน
มาพบพอกับลูกหลานนะพี่น้องเด้อพุ่นน่ะ
เงินของคุณใกล้จะหมดแล้วกำลัง
หน้าห้านเฮานะครับผมมีพลอยแม่มาปูสาดปูเสือแล้วพี่น้อง
เออแล้วมันหมุนติ้วติ้วยอดเงินจะหมดแล้วกรุณาเติมเงินด้วยจ้า
มาปูสาดปูเสือแล้วนะครับผมมื้อนี้ลำเรื่องอย่างเนาะ วันนี้ลำเรื่องงามตานะครับผมมื้อนี้อิทธิพลคนสัวซาน้ำตาโซเพนี่ครับพี่น้อง
แต่ ความตายนี่มันมาบอกโทรศัพท์เออหรือเขาอาจารย์ไว้เนาะ
อันนี้พี่แบงค์นะครับผมนี่
เออเราก็ทำกันเอาไว้ป้องกัน
ถ่ายลงของ
กันเอาไว้เออเราส่งอะไรเนาะเนี่ย
เอารถรถเพิ่นเป็นอย่าง บอ
เออใครสั่งอะไร
โอ้พระเอกเผารถพี่น้อง รถแปดท่านมาตอนนี้ทีมงานเขาถ่ายรถแปดพี่น้องถ่ายลงของนะครับผมรถเผาขาดนะครับผม
สั่งอยู่ เออ ก็เชิญหมดแล้วกันนะอย่างก็ไปเลยจ้ะ
รถเผาขาดรถสอมอยู่พี่น้องกำลังเดินทางมานะครับผม
เชิญโพทอง ตรง
ใกล้จะถึงแล้วนะครับผม
แล้ว ทางโพโพทองเลยจ้ะเนาะ สร้างโบสถ์กับหลวงพ่อ
มีศาสตร์มีเสือพร้อมพี่น้องนี่ครับผมเวทีเฮ้า
ทางก็ อนุญาตจากขอทางโบสถ์ให้ท่านรีบนะ
เวทีกำลังขึ้นนะครับผมส่วนหนึ่งนะครับผมอีกส่วนหนึ่งกำลังมาพี่น้อง
โบสถ์นะ ให้คุณหนูคุณน้อง
แป้นเวทีนางลานอีกส่วนหนึ่งกำลังเดินทางมานะครับผมรถเผาขาดพุ่นนะพี่น้องจอก็ขึ้นแล้วนะครับผมป้ายผู้ให้การสนับสนุนก็ขึ้นแล้วพี่น้อง
จะไปบูชาพระคุณของเรา เนาะ เกิดคุณแม่เกิดคุณแม่ ปัจจัยใส่ตู้แม่นะใส่ตู้สมบัติ
ปุ๋ยมรกตตาลุงอรุณนะครับผมเครื่องดื่มชูกำลังโอทีนะครับผมสูบอาบน้ำฟอเล่พี่น้องขึ้นเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ก็รอแค่แป้นแล้วก็
ถ้าแม่ทำร้อยบาทใส่ให้ไปเลยเนาะ ให้แม่
เวทีอีกส่วนหนึ่งสวัสดีครับผม
เราไม่ ว่า
อันนี้แม่แม่มาแต่กทมพี่น้องเออ
เดี๋ยวถ้าไหวก็เปิดฝาถ้าไม่ไหวก็
อันนี้พี่น้องห้องแม่แม่ห้องมาแต่กทมนะครับผมมาแต่กทม
แม่ทำเจ้าไหวก็ เออ
อันนี้มาแม่มาแต่กทมสวัสดีครั
ที่ที่อยู่ ที่นามสกุลที่อยู่เนาะเออปัจจัยของแม่แต่ถ้าแม่ยังไม่เข้าใจเขียนเดี๋ยวคณะกรรมการก็เขียนให้แล้วก็
บ ครับผม ครับ
เดี๋ยวถ้าแม่ทำหนึ่งร้อยบาทนะแม่ก็จะรับไปเลยเนาะตั้งแต่สิบลูก
อะไรนะครับ มานี่ ข้างหลัง
หรือจากคุณ
อยู่ในรถ
อ๋อ โหจัดกันเนาะ
ครับ เออนี่พี่น้อง แม่ตอกนะครับผมแม่แม่ท่ากทมมาแล้วพี่น้องนี่
สาธุกันแม่ เนาะ สาธุจากก็ได้เป็นเจ้าภาพที่ดินสร้างโบสถ์วัดบ้านเราเนาะวันนี้
นี่อันนี้ทีมชมรมคนรักนกพงศกรนะครับผมมาห่อจอดถึงแล้วพี่น้องนี
วัดบ้านเราไทยขาวก่อสร้าง วัดจะล้าง
่
ถ้าเราห่างเหินจากวัดเนาะวันนี้
ขอบคุณครับ นี่แหละพี่น้อง
โอ้ชื่นใจเราโฉนดที่ดินเอาใส่กระเป๋าก่อนนะแม่
นี่ อันนี้ทีมชมรมแม่ๆนะครับผมคนรักนกพงศกรนะครับผมมีไลฟ์สดไหมคะ
เออเอาใส่กระเป๋าไว้ก่อนอย่าไปทิ้งไว้ข้างทางอย่าไปวางไว้ข้างถนนเนาะ
เป็นเครดิตห่วงอีลาครับผม นี่แหละพี่น้องแม่ๆมาจากกทมครับผมมาปูสาปูเสือพี่น้อง
แล้วคนจะเหยียบจะย่ำก็ขอกราบนมัสกา
บัตรหน้างานเท่าไหร่คะเดี๋ยวพาพี่น้องไปนะครับผมของแท้สวัสดีพี่หญิงปาล์มนะครับผม
ร พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเถระเถระเนาะวันนี้มา
เดี๋ยวพาพี่น้องยางเราเบิ่งหน้างานครับผมคืนนี้เก็บบัตรนะครับผมแต่ว่าบ่รู้ว่าบัตรหน้างานจักบาทได้อพี่น้อง
ช่วงเย็นๆ ขอนิมนต์
เดี๋ยวอีกสักหน่อยบาเบิร์พี่น้องยางรอเบิ่งกันละกันครับผมเดี๋ยวพายางเบิ่งได้อพี่น้องเด้อ
ด้านนี้เจ้าค่ะ น้องไม่รู้มาลาบูชาอะไร แต่น้องไม่รู้ว่าท่านบูชาอะไรกันเนาะ
นี่แหละครับผมแม่มาจากกทมคิดฮอดอาหารแท้บาทนี้มาเด้อครับผมมาเด้อมื้อนี้อยู่ฉะเชิงเทราบ่ไก่พี่น้อง
ห้องน้ำหลังโบสถ์เนาะ ห้องห้องครัวเราจัดไว้ครัวแล้ว
วันนี้แสดงอยู่ไหนคะวันนี้อยู่ที่วัดนายาวตำบลท่ากระดานนะครับผมอำเภอสนามชัยเขตพี่น้องฉะเชิงเทราคืนนี้พอๆกับลูกหลานหมอลำเสียงหมูโรบสกรเด้อพี่น้อง
ลงทานเลยครัวลงทานเลย เอา